แกะกล่องรีวิว อี พี สี่ จ้า บอกว่าก่อนแล้วของชิ้นนี้เราต้องประกอบเองด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าหน้าตาน้องเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเก๋นะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับรายการแกะกล่องรีวิว อี พี สี่ จ้า วันนี้นะคะกุ๊กไก่ก็จะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องรีวิวเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะ อี พี นี้ก็ขนาดกล่องนี่ใหญ่กว่าทุก อี พี ที่ผ่านมาเลยนะคะเพื่อนๆแล้วกุ๊กไก่ก็คาดว่าของชิ้นนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้สำหรับคนที่เสื้อผ้ารกของจุกจิกเยอะหรือว่าไม่รู้จะเอาของไปเก็บไว้ที่ไหนระวังรกไปเรื่อยนะคะ ก็ ของชิ้นนี้จะตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนค่ะ แถมดีไซน์เขานะคะ ก็มินิมอลแล้วก็ราคาน่ารักสุดๆไปเลยค่ะ เพื่อนๆคงอยากรู้แล้วว่าหน้าตาน้องเขาจะน่ารักขนาดไหนนะคะและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไป และนี่นะคะก็คืออุปกรณ์ของเรานะคะ น้องคัตเตอร์ ก็เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยค่ะทุกคนกุ๊กไก่ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นของที่กุ๊กไก่แบบตั้งใจหามาเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปแกะพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าหน้าตาน้องเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ แต่บอกว่าก่อนแล้วของชิ้นนี้เราต้องประกอบเองด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้กุ๊กไก่ก็เลยมีตัวช่วยมานั่งรออยู่ตรงนี้ขอเสียงด้วยค่ะ
เย่เย่
โชว์มือด้วยโชว์มือด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่ามีตัวตน นะคะ ก็กุ๊กไก่ก็กันไว้ก่อนเนาะเผื่อกุ๊กไก่ประกอบคนเดียวไม่เป็นนะคะ นี่ทุกคนข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย นั่นก็คือชั้นพลาสติกนั่นเองนะคะ แต่เป็นสไตล์มินิมอลก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาน้องเขาจะเหมือนภาพโฆษณาที่เขาลงไว้หรือเปล่านะคะกุ๊กไก่เลือกมาเพราะว่าหน้าตาล้วนๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเอาออกมาเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ชิ้นแรกที่เราจะเจอ นี่ทุกคนเขาก็มีวิธีประกอบมาให้ด้วยนะคะ นี่แต่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเห็นไหมก็ไม่เป็นไรนะคะกุ๊กไก่มีตัวช่วย <laughs> นี่นะคะ ชิ้นที่สอง เยอะมาก ยังไม่หมดนะคะทุกคน อ้าว แล้วทำไมล้อมีแค่สามอัน ก็มีล้อสามอันนะคะ เดี๋ยวน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวลองหาหาดูนะทุกคน ก็หมดแล้วนะคะ ไม่มีแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอน ประกอบกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตาดาเสร็จแล้วนะคะทุกคนชั้นมินิมอลสุดจะน่ารักของเรานะคะ ก็ประกอบไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีล็อกมาให้ ตอนแรกกุ๊กไก่คิดว่าจะต้องใช้น็อตใช้ไขควงอะไรวุ่นวายนะคะ แต่ว่าน้องเขามีล็อกมาให้เราก็แค่ประกอบตามล็อกที่เขาให้มาเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าน้องเขาก็จะมีบางช่วงนะคะ ที่จะลงล็อกยากนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาทำมาแบบพอดีเด๊ะๆเลยนะคะ ทุกคนก็ระวังโดนดีบหนีบนิ้วกันด้วยนะคะ แล้วก็หาคนมาช่วยประคองด้วยก็ดีนะคะ ทุกคน แล้วน้องเขานะคะ จริงๆมีหลายขนาดมากเลยนะคะ ทุกคนก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะคะ อันนี้กุ๊กไก่ก็เลือกมาเป็นสี่ชั้นนะคะ เป็นขนาดที่กุ๊กไก่คิดว่าจะเอามาใส่ใต้โต๊ะนะคะ จะได้แบบวางใต้โต๊ะแบบมินิมอลมินิมอลนะคะ นี่นะคะชั้นบนนะคะก็สามารถล็อกได้ด้วยนะทุกคน สามารถล็อกได้จริงนะ อันนี้เดี๋ยวไก่ลองล็อกให้ดูนะคะ ล็อกปึ๊บ ตึ้ง ล็อกได้นะคะทุกคน เผื่อเราจะใส่ของสำคงสำคัญอะไรอย่างนี้แบบความลงความลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใส่ชั้นบนนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่ากุ๊กไก่คาดว่ามันก็จะน่าจะปิดไม่พ้นนะคะ ถ้าสมมติดึงข้างบนออกนี่ก็แอบดูได้อยู่เหมือนกันนะคะ
แล้วได้มาจากที่ไหนเนี่ย
กุ๊กไก่ก็สั่งมาจากแอปส้มนะคะ แน่ตากล้องนี่อยากได้มากแล้วนะคะทุกคน
สวย
สวยไหม
มันดูดูแบบเรียบๆถ้าเป็นพลาสติกธรรมดาแถวบ้านๆไปซื้อตามแถวนี้มันก็จะเป็นแบบสีเขียวสีสีเออใช่
สีสีแดงสีน้ำเงินอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็ในแอปส้มเลยนะเพื่อนๆ พิมพ์ว่าลิ้นชักเก็บเสื้อผ้านะคะ ก็จะเจอนะคะ มีหลายร้าน มีทั้ง pre-order จากต่างประเทศ แล้วก็มีทั้งพร้อมส่งในไทยนะคะ ก็ไปหาดูกันได้นะคะ ก็สำหรับราคาตัวลิ้นชักนี้นะคะ ก็ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็กุ๊กไก่ว่าราคาก็โอเคเลยนะ แล้วก็น่ารักมากๆ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ คุ้มค่าหรือเปล่านะคะ กับราคาแล้วก็ชั้นแบบนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน งั้นกุ๊กไก่ขอตัวไปจัดของใส่ลิ้นชักก่อนนะคะ เพราะว่าคือไม่ไหวแล้วนะคะทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กุ๊กไก่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วติดตามนะทุกคนว่ากุ๊กไก่จะมีอะไรดีๆมารีวิวรอบหน้าอีกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย